มาสด้าราชาออโต้เซลฉลองครบรอบ 58 ปี ตอกย้ำความเชื่อมั่นทุ่มงบกว่า 500 ล้านบาท เปิดโชว์รูมแห่งใหม่ 4 สาขา มาสด้าเซลประเทศไทย ผนึกกำลังกลุ่มราชาออโต้เซลผู้จำหน่ายรถมาสด้าเพียงหนึ่งเดียวในจังหวัดนครราชสีมา จัดพิธีเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการแห่งใหม่ เฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ 58 ปี จัดกิจกรรมพิเศษต่างๆ เพื่อขอบคุณลูกค้าเช่น จับฉลากของรางวัล กิจกรรม Meet and Greet นักเตะทีมสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า FC ตลอดจนการบริจาคเงินให้โรงพยาบาล 4 แห่งในโคราช โดยไฮไลท์ในงานนี้ได้แก่การเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ New Mazda CX-3 Essential ให้ลูกค้าได้สัมผัสและจับจองเป็นเจ้าของก่อนใคร การเปิดโชว์รูมแห่งใหม่ครั้งนี้ทำให้ Mazda ราชาออโต้เซลมีโชว์รูมและศูนย์บริการรองรับลูกค้า Mazda ในจังหวัดนครราชสีมาถึง 4 สาขา ประกอบด้วย สำนักงานใหญ่ในตัวเมือง ใกล้กับอนุสาวรีย์ย่าโม สาขาอำเภอพิมาย สาขาอำเภอปากช่อง และสาขาสามแยกปักธงชัย ซึ่งในปีนี้ มาสด้าราชาออโต้เซลได้มีโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบการดำเนินธุรกิจเป็นเวลา 58 ปีในประเทศไทย แสดงถึงความมุ่งมั่น และความมั่นคงของบริษัทในการเดินหน้าเพื่อส่งมอบงานขาย และงานบริการที่มีคุณภาพ ให้กับลูกค้า Mazda ทุกคนในโคราชและพื้นที่ใกล้เคียง คุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์ ประธานกรรมการบริหารและ CEO บริษัทมาสด้าเซลประเทศไทยจำกัด ได้เปิดเผยว่าการเปิดโชว์รูมครั้งนี้ เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันระหว่าง Mazda Sale ประเทศไทย และ Mazda ราชาออโต้เซลซึ่งเป็นผู้จำหน่ายเก่าแก่ที่สุดของแบรนด์ Mazda ในประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งมอบบริการที่ครอบคลุมให้กับลูกค้าในจังหวัดนครราชสีมา และพื้นที่ใกล้เคียง ตลอดจนเพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับลูกค้าเมื่อมาเข้ารับบริการ เนื่องด้วยจังหวัดนครราชสีมา เป็นจังหวัดที่ลูกค้า Mazda อาศัยอยู่อย่างหนาแน่น มีประชากรมากกว่า 2 ล้านคน และมีศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจในอนาคต ดังนั้นการเปิดโชว์รูมใหม่ครั้งนี้ จึงส่งเสริมแผนธุรกิจของ Mazda ในการก้าวสู่การเติบโตอย่างยั่งยืน เพื่อให้แบรนด์ Mazda ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ตามนโยบายการส่งเสริมเครือข่ายผู้จำหน่ายที่มีศักยภาพสูง ให้สามารถขยายพื้นที่การให้บริการ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสำคัญของแบรนด์นั่นคือ การเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งทางด้าน Customer Retention ที่มุ่งเน้นการส่งมอบประสบการณ์ความสุขในทุกช่วงเวลาให้กับลูกค้า Mazda ทุกคนนั่นเอง